โอกาสสวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามช่อง MK ชาแนล ครับสวัสดีพี่น้องเกษตรกร ผู้เลี้ยงควาย ทุกผู้ทุกคนครับ กับวันที่ สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ เมื่อนี้สิพามาเล่นมาเบิ่งควายนะครับควายมาใหม่ กับนายห้อยหยังเกาะ
ต้น
นายห้อยต้นนะครับเด้อควายมาใหม่ครับนี่ สามสามอันร้อยที่เพิ่นว่า นี่ครับ กล้วยสูงร้อยยี่สิบกว่านะครับนี่ สามอันร้อยครับลูกผู้วัดเนาะ
ครับผม
เปิดไว้ในราคาเท่าไหร่ครับนี่
หกหมื่นเก้าครับผม
หกหมื่นเก้าพันนะครับนี่เอาพี่น้องครับผู้ใดอยากได้ใส่ กลางกลางบ้านเฮาเด้อครับนี่ เลี้ยงง่ายนะครับถิ่มไว้ใส่กับอ้วนรุ่นนี้ นี่ครับแม่ใหม่ๆนะครับนี่แม่ลูกสองบ่
ครับผม
แม่ลูกสองนะครับนี่ลูกไส้เบิดสุดโตนะครับเห็นบ่อน กินหญ้าดีๆนะครับพุ่น หกหมื่นเก้าพันนะครับนี่ แต่ลูกมันก็ได้สามหมื่นเลยนะครับลูกใหญ่มันตัวนี้ก็สิแปดสองหมื่น บักงามเลยนะครับนี่ นี่ครับ โตดีท้ายดีนะครับขาดน้ำเลี้ยงจังน้อยนะครับไปฉีดยาท้ายพยาธิยาบำรุงจังน้อย เปิดไว้ในราคา
หกหมื่นเก้าครับ
หกหมื่นเก้าพันโทรมาได้โทรมาเบอร์ใดครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์เก้าศูนย์สอง
ศูนย์เก้าศูนย์สองนะครับเด้อเบิ่งควายเพิ่นแน่ผุนเดิมๆอยู่นะครับบักวินกับอัดดังอยู่นะครับผุน เบิ่งแน่ครับนั่นเอา นี่ได้ครับอีกสามสามตัวร้อยนะครับเด้อ นี่ครับผู้ใดอยากได้โทรมาหาเพิ่นได้เลยครับเด้อ เอาจบไปครับ ยังควายงามจ่าออกครับบัดนี้ จ่าออกคอกงัวห้าง ปาดคือได้ควายงามเถอะละ สวัสดีครับรายงานตัวนะครับ <laughs> ลูกตัวใดนี่
ลูกตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่
ครับ
ความันซื้อว่างไหน
น้ำพุครับ
เพชรลำพู
ครับ
ปาดควายเพชรลำพูมาจับมาเบิ่งกันนะหูว่าเดี๋ยวนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยตาแตกแล้วพี่น้อง <laughs> ตาแตกแล้วครับตาแตกแล้วเอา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 วิ่นแล้วครับวิ่นแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เห็นนุ่งเหรอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> มันทางใสแล้วหัน โอ้ยบ่ถือตาดอกมันทางใต้ตา
เอาเจ้าออก
โอ้ยว่ามันตาแตกเหรอ
เอาเจ้าออกดูไว้ดูไว้
โอ้ยจ่าออกเอ้ยเอา ทั้งตาที่แตกทั้งที่ขายควายด้วยครับบัดนี้ จับเข้าเลยครับจับเข้าเลย ควายสูง ร้อย ยี่สิบ หกยี่สิบเจ็ดด้วยครับนี่เกือบร้อยสามสิบครับควายปีปีน้อยๆบ่เจ้า
แม่ครับ
ลูกเพชรลำพู
ครับ
เปิดไว้ในราคาเท่าไหร่
ผมคุณหาครับ
นี่เปิดไว้ในราคาหกหมื่นห้าด้วยครับ นี่ครับเอาพี่น้องผู้ใดอยากได้ กล้วยสายพันธุ์ดีนะครับ ของจ่าออก
ตอนไหนครับ
ต่อได้บ่
ได้ครับ
เบอร์โทรเบอร์ไหน
เบอร์น้ำแม่ครับ
เบอร์น้ำแม็กเลยเนาะ เปิดไว้ในราคาห้าหมื่นห้าเนาะ
ครับ
ลูกเพชรลำพูนะครับนี่ สูงร้อยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด นี่ครับเอาฝากพี่ฝากน้องครับผู้ใดอยากได้ติดต่อมาได้ครับศูนย์หกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับศูนย์หกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าตาแต้มบ่
จำจำจำ
ตาแต้มแจ้มจ้ำข้ออ่อง ป้องขาขาวเลยครับหน้าตาดีนะครับคุณ คือหน้าตางามคือจะคล้องเถอะ
ห่วยตาบอดมั่ว
ตา <laughs> เกือบตาบอดด้วยครับบางหัน เอาจบลงไปครับแม่หนึงใส่อีกแม่หนึงเด้พุ่นเด้
ครับ
มามาพาพี่น้องเพิ่นเบิ่ง ไปจับเร็วๆปล่อยไว้นี่ละ นี่เด้อครับเด้อเพชรลำพูเพิ่นว่า
เป็นตาบอดเจ้าออกกระได
จ้าออกเกือบเป็นตาบอดนะครับเบ้อ แม่นี่เท่าไหร่นี่
เก้าครับ
ฮะ
เก้าครับ
หกหมื่นเก้า เอา แม่ใหญ่แยกลูกบ่
ได้ลูกครับ
แยกลูกนะครับเจ็ดหมื่นกว่านะครับ แม่นี่ แม่หนาดีนะครับนี่ผู้ใดอยากได้ไปพัฒนาเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับเจ็ดหมื่นเท่าไหร่
คุณหาครับ
เจ็ดหมื่นห้านะครับ เจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับ สูงร้อยสามสิบห้าบ่
ครับ
สูงร้อยสามสิบห้าครับนี่ลูกมาแล้วสองตัวเด้อพี่น้องเด้อหน้าตาดีๆนะครับ เนื้อหนังดี เข่าข้อเข่านาดีสดๆนะครับเด้อ ผู้ใดอยากได้ไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับกล้วยเดิมๆนะครับ เด้อนี่ครับ เรียบดีนะครับนี่ อ๋อคืองามใช่ คืองามใช่วะ
งามครับ
งามบ่ เงาปานรถไฟวะ
ได้เลยโอ้โอ้ครับ
<laughs> เงาคือรถหกล้อ
ครับ
ป้าเปิดไว้ในราคา
คุณแจกครับ
เออหกหมื่นแปดแล้วเด้อพี่น้องมั่งนั้นหกหมื่นห้านะครับวันนี้ขึ้นหกหมื่นแปด โตดีเนื้อหนังดีนะครับ เอาจบลงไปครับแม่นี่ใครอยากได้ติดต่อมาได้เด้อครับเด้ออีกตัวหนึ่งครับใส่ละ ตัวนี้ห้าหมื่นกว่าติ
มึงกลัวครับ
ห้าหมื่นเท่าไหร่ครับตัวนี้
มึงกลัวครับ
ห้าหมื่นห้าบ่
กลัวครับ
เท่าไหร่ครับ
มึงกลัวครับ
ห้าหมื่นกว่า
ครับ
ห้าหมื่นห้าบ่
ครับ
ว้าตัวนี้ก็ร้อยสามสิบกว่านะครับ
ที่ได้ละ
เปิดไว้ในราคาเท่าไหร่ก็
มึงหาครับ
ห้าหมื่นห้า
ครับ
หันหน้ามาเนี่ยไหมล่ะครับ
ได้ครับ
ย่านกล้องมา เง่าปานรถ
รถพ่วง
เง่าปานรถพ่วงนะครับนี่ เอาไว้สาวด้วยครับนี่ ตัวนี้สิสามปีนะครับนี่ ผู้ใดอยากได้ ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับพันนานมาหนีไหมล่ะ เอาเอาเอา เอามาทางนี้ก็ได้หรอกครับนี่ตัวดีเล็บดีอยู่นะครับพี่น้องเด้อตัวยาวดีนะครับคุณ เชื่องเชื่องนะครับนี่ ควายสามปีไปนะครับนี่ใกล้สิผสมเด้อพี่น้องเด้อ นี่เปิดไว้ในราคาเท่าไหร่ครับ
ผม มือกลัวครับ
ห้าหมื่นกว่า
ครับ
เอาห้าหมื่นห้าเด้อครับพี่น้องเบอร์โทรติดต่อ
เอฟพีใช่ไหมครับ
MK ชาแนล เด้อครับเด้อตามหลังเสียเด้อครับนี่ นี่ครับ นี่ครับเอา ศูนย์หกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับศูนย์หกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับอีกตัวหนึ่งเด้ ไปไล่จับเบิดเลยครับบันคือหลายแถกคุ้ยไหม
ห่วย โจเดโจเด
ตัวดีตัวดี เนื้อดีหนังดี ตัวนี้เจ็ดหมื่นยังเนี่ย
เยอะมัน ห้าครับ
เจ็ดหมื่นห้า อีเปกนี่บอก
ไปครับ
มักเปก <laughs> มักเปกเจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดห้าครับ
รอตรวจท้องนะครับกล้วยตัวนี้เดี๋ยวเด้อครับเด้อรอตรวจท้องอยู่ ผู้ใดอยากได้นี่อีกแม่หนึ่งนะครับนี่ แม่บอกแม่พันธุ์นะครับ
ยังแม่นึงครับ
เจ็ดหมื่นห้าราคาติดต่อมาได้เนาะ
ครับ
สูงร้อยสามสิบกว่าเด้อครับนี่ นี่ครับเอาตัวดีเล็บดีนะครับสีดีบ่
เรียบดีครับ
เขาดีบ่
โตดีครับ
ตาแต้มบ่
จำจำครับ
แก้มจ้ำนะครับ <laughs> หางดีหางบ่ดอก
หมดครับ
หางบ่ดอกนะครับเด้อเอาพี่น้องครับผู้ใดสนใจ ติดต่อมาได้เด้อครับเด้อ
โอ้ยบักหนึ่ง
ยังอีกบ่ครับ
ยังหนึ่งครับ
ไปครับผ้ายางเลยครับยางเลย ยางครับยาง วางหันไม่ทั้งตาที่ครับไม่หันเกือบตาบอดนะครับเนาะ
แม่ครับ
เกือบผู้สาวบ่มัก
นี่
ตัวนี้ห้าหมื่นกว่าบ่ครับ
หามันกลัวครับ
ลูกตัวใดก่อนนี่ฮะ
ผมเป็นเพื่อนครับ
ลูกเพชรเชียงยืนอีกแล้วนะครับนี่ ลูกตัวใดพุ่มนี่ ลูกมารวย ลูกตัวใดก็
มารวย
มารวย ลูกผ้ารวยตี
อ่า
เอาลูกมารวยนะครับนี่สูงร้อยสามสิบกว่านะครับนี่ควายสาวปี กว่านะครับสิเข่าสองปี
ไอ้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 
นี่ครับตาแต้มบ่
ครับจำจำจำ
ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ
เบิ่งตาผมเนี่ยครับน้องเอ้ย
เบิ้งตาผมนะครับกำลังไข่ขึ้นแล้วครับ งาคุ้นเห็ดเสียนว่าหัน <laughs> ตาแต้มบ่ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับแข้งขาเง่าดีหน้าตาดีเนาะ
แจ้งครับ
เปิดไว้ในราคาห้าหมื่นหยัง
ผมมันหาครับ
เปิดไว้ในราคาหกหมื่นห้านะครับเด้อห้าหมื่นห้าคือกันเด้อครับนี่ นี่ครับว้าหน้าตาดีเถอะ หน้าตาดีบ่
ครับ
อ๋อควายฟันน้ำนมนะครับนี่ควายบ่ท่านได้
หัวขึ้น
บ่ท่านได้แขวเด้อครับเด้อ
หัวหัวก็อยู่ หัวก็เลยคือ
พี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้
มาแข่ง
ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับเด้อ นี่ครับ ตัวนี้หางเหียนจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเอาไปใส่
บ่ดอก
คอหางยาวๆเด้อครับนี่หางบ่ดอกแม่นบ่จ้าออก
ครับ
หางบ่ดอกเด้อครับรับประกันให้
จัง นี่ครับ
รับประกันตำนี้
ครับ
เปิดไว้ในราคาห้าหมื่นห้า
ผมคุยมาครับ
ลูกตัวใดก็ ลูกตัวใด
ไม่รู้ครับ
นี่ลูกบ่ลูกแล้วนะครับบาดลืมแล้วเครื่องเครื่องล้วนแล้วนะครับ <laughs> ใส่ยังอีกบ่
จำเนิดนึงครับพี่น้อง
ไปพุ่นยังอีกแม่นึงนะครับไปเบิ่งอีกครับพุ่น ยางครับยาง ยางจะรับตาด้วยครับงาไม่ทั้งตาอีกด้วยครับ ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ผมมึงเจ็ดครับ
ตัวนี้ห้าหมื่น เนี่ยนี่ห้าหมื่นเด้อพี่น้องเด้อ
มีแต่วัดดาวเหรอ
กล้วยสาว สวยๆงามๆครับนี่ ว้ากล้วยเจ้าอ่ะไม่ติดตัวงามแต่มื่อนี่ตัวนี้ไปจกมาแต่ใส่ก็มีแต่ขี้ตมแต่เขา
เดี๋ยวกูลุกเข้าตัว
ฮะ
น้อง
จกมาตะหนอง
ครับ
จกมาตะหนองนะครับนี่ นี่ตัวนี้เท่าไหร่ก็
ผมเจ็ดครับ
ห้าหมื่น
ผมเจ็ดครับ
ห่วยคือสีแพงก็ตัวใหญ่เด้อนี่
เดี๋ยวนะครับหลังไอ้ไอ้เฝ้าไปแห่
สีเฝ้าไปแห่นะครับเด้อเพิ่นสิไปแห่งานผู้ใดล่ะ
ผ้านี่น้ำหยิบ
งานไม่ยหนม นี่เลยครับเด้อเปิดไว้ในราคาห้าหมื่นนะครับกล้วยสาวสูงร้อยเศร้าเจ็ดเศร้าแปดนะครับนี่
ไอ้ขารถ
สีดีเรียบดีหน้าตาดีอัตลักษณ์ดีนะครับเด้อสนใจติดต่อมาได้เบอร์ใดครับ
ขารถ เบอร์แม่ครับ
ศูนย์หกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับศูนย์หกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับฝากพี่ฝากน้องกดติดตาม
อย่าที่ตามให้เอฟเทสะแน่วันนะครับเด้อ
กับผู้ใดอีกกับช่องใดอีก
ฟังจะออกนะครับเด้อครับ
จะออกกับฟังใดอีก
ฟัง
นี่เด็กช่องใดอยู่นี่
ไป ฟังไปปอซ้ำครับ
ใบปอฟาร์มนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ใบบักกูดบักนาว เนี่ยได้ครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ